นิทานเรื่องนกนางแอ่นกับกา วันหนึ่งในฤดูร้อนนกนางแอ่นตัวหนึ่งยืนอวดโฉมอยู่บนกิ่งไม้ ขณะที่มันกำลังหลงไหลในความสวยงามของขนมันอยู่นั้น ก็มีกาตัวหนึ่งบินลงมาเกาะที่กิ่งไม้ มันจึงดูถูกกาว่า กาขนดำอย่างเจ้า อย่าคิดมาเทียบความงามกับข้าเลย เจ้ากาจึงตอบกลับไปว่า ขนของเจ้าอาจจะดูดีในฤดูร้อนแต่ขนที่ดำหนาของข้าจะให้ความอบอุ่นแก่ข้าได้ตลอดทั้งฤดูหนาวเลยทีเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า งามไปก็ไร้ค่าถ้าไม่มีประโยชน์ พุทธภาษิต ผู้หลงย่อมไม่รู้อรรถผู้หลงย่อมไม่เห็นธรรมความหลงครอบงำคนใดเมื่อใดความมืดมิดย่อมมีเมื่อนั้น